สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำอาหารด้วยตัวต่อนะคะ นี่เลยค่ะ
ใครมีการโยกย้ายงานมา
อุปกรณ์ที่เรามีนะคะก็มี
นะคะ ปีใหม่นี้คุณจะได้ที่ทำงาน
ที่มันเป็นตัวต่อนะคะ 3อันเป็นอย่างนี้แล้วก็มี pop it นะคะที่เราเล่นนี่
นะคะไม่ใช่อาจจะคุณจะได้ที่ทำงาน ที่ดีกว่า ที่มั่นคงกว่านะคะ
2 อัน
ที่เงินเดือนของคุณนะคะมากกว่าด้วยนะคะตรงนี้ของชาวราศีสิงห์
แล้วก็มีไม้บรรทัด อันยาวหรืออันสั้นก็ได้นะคะมา 2 อัน แล้วก็เตรียมหมอนไว้เลยค่ะหมอนเรา
ช่วงที่เราเชื่อว่าคุณน่าจะทำเงินเข้ามาได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ 6 เดือน
ก็คือนี่ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเราจะหั่นตัวต่อนี้ก่อนนะคะ
6 เดือนแรกของปีนะคะ
เราจะเริ่มตัดตั้งแต่อันนี้เลย
ใครที่ทำแบบเบื่อก่อนหน้านี้
เวลาเราหั่นนะคะ เราต้องหั่นตรงแบบตรงมุมตรงนี้เห็นไหมเนี่ย
แบบเฉยๆทำเพราะภาระหน้าที่
ตรงมุมตรงนี้นะคะ
นะคะปีที่แล้วทำงานแบบเพราะภาระหน้าที่ทำแบบเบื่อๆทำไมชีวิตไม่ก้าวทำไมชีวิตหมุนเวียนแต่อย่างเงี้ยนะคะ
ปึ๊บมันก็จะได้เสียงปึ๊บเลยนะ แล้วก็หั่นตรงมุมสี่มุมนะคะแล้วเราพอหั่นสี่มุมเสร็จแล้วเราก็ตวัดไปอย่างนี้เลยมันก็จะออกแล้วค่ะ
ก็มีแนวโน้มจะคิดตัดสินใจจะทำอะไรเป็นของตัวเองละนะคะของชาวราศีสิงห์
หรือต้องหั่นสี่มุมก็ได้นะคะ มันจะแบบ
ดูความคิดความอ่านของคุณนะคะ
ออกเองอัตโนมัติเลยนะ
เรามองว่า
นี่อันใหญ่ก็เหมือนกัน
คุณอยู่ ความคิดตลอดเวลาว่าคุณทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองหลุดพ้นจากอารมณ์เดิมๆนะคะ
อันใหญ่อันนี้อันสุดนะคะ อันนี้มันต้องสี่มุม ถ้าไม่งั้น
มันอาจจะน่าเบื่ออาจจะมีอยู่แต่อารมณ์ของคุณเนี่ย
ไม้ บรรทัดของเราจะหักได้นะคะ
มีแต่ว่า
โอเค
นะคะแต่ว่าหน้าที่ทำเพราะอาการรู้สึกว่าอาการมันเบื่อหน่ายอะไรประมาณนั้นนะคะ
แล้วนะคะ เราใช้หมอนที่เราเอามาเนี่ย มาทำที่ย่างเลยค่ะ นี่พอลูกหมีแล้วนะคะจะกินนี่
ปีใหม่ปีนี้เป็นปีใหม่ที่คุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะทำอะไรใหม่ๆเพื่อ
อยู่ข้างหลังนะมี 3 ตัว มีตัวใหญ่ตัวกลางและตัวเล็กนะคะ
ทำให้คุณรู้สึกว่า อยากจะทำ
นี่ใส่หมูลงไป
นะคะอยากจะทำด้วยแล้วก็มั่นคงมากกว่าเดิมด้วยนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า
เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นเนาะ แล้วก็สีอันใหญ่ค่ะนี่
อะไรก็แล้วแต่ ที่คุณอยากจะขยับขยายก็ได้ด้วย
อันเล็ก
คราวนี้ถึงโอกาสของคุณละ
เราต้องใช้พื้นที่ให้ประหยัดมากๆเลยนะคะเพราะเดี๋ยวพื้นที่ไม่พอค่ะ
นะคะ ปีที่แล้ว เกิดสภาวะเศรษฐกิจปีที่แล้วเกิดสภาวะโควิด
พื้นที่เต็มนะ
นะคะบางท่านธุรกิจแย่บางท่านธุรกิจซบเซานะคะบางท่าน
นี่ เราไม่ต้องกลับนะคะ นี่
ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองในเรื่องของงานนะคะแต่การปรับเปลี่ยนของคุณการเริ่มต้นปีใหม่ปีนี้นะคะเป็นการปรับเปลี่ยนในรูปแบบที่ดีแล้วเราก็เชื่อว่าดีมากๆด้วยนะคะ
จัดก่อน เสร็จแล้วนะคะเราก็รอ ลืมอันนึงนะคะนี่ นะคะ แล้วก็
ตรงนี้
เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใส่จานนี้เลย
ใครมีปัญหากับผู้ร่วมงานมาพอจะตัดสินใจหางานใหม่ก็ได้งานใหม่
เราต้องรอให้มันเย็นก่อนนะคะ นี่รอให้อันนี้ให้เย็นก่อนแล้วค่อยจับนะคะเพราะเราใช้ไม่ได้เรื่องค่ะ
นะคะงานใหม่ที่ดีกว่างานใหม่ที่มั่นคงกว่า บางท่าน ไม่
เพราะเราใช้ไม่ได้เรื่องเลยนะคะ
ได้ว่า ไปทำงานใหม่ในองค์กรแต่คุณอาจจะมาทำธุรกิจส่วนตัว
นี่ น่ากินไหมคะ
อันนี้ก็มีสิทธิ์ด้วยนะคะของชาวราศีสิงห์
มันน่าจะเป็นของเล่นนะ ฝ
เป็นช่วงครึ่งปีที่เราเห็นว่ามันน่าจะมีอะไรที่
ึกไงเผื่อตอนโตเราอยากเป็นเชฟเราก็ทำอาหารนะคะ
เปลี่ยนแปลง
นี
บท่บาทใหม่ในการงานของคุณนะคะจากจุดหนึ่งสู่จุดหนึ่ง
แค่นี้พอค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ
นะคะตรงนั้นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันย่อมแลกมาด้วยความเหนื่อย
น่าจะใส่ได้พอดีมั้ง หรือเปล่านะคะ
แลกมาด้วยความรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
นี่เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปป้อน
แต่ตัวตนของคุณเราก็เคย เราก็เชื่อว่าตัวตนของคุณคุณมีความตั้งใจมากๆคุณมีความพยายามมากๆสัญญา
ลูกของเรา3 คนกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คืออาหารของเรา
การ ก็ จะมาสู่รูปแบบ
นี่
ละนะคะ
อันนี้ก็คือหมีของเรานะคะ
ที่มีลูกค้านะคะมาและคุณก็อาจจะได้ลูกค้าใหม่กลับคืนมาด้วย
อันนี้คือหมีตัวกลางนะเห็นไหม
ได้ลูกค้าใหม่เข้า มาด้วยเช่นกันนะคะ
นี่ก็คือตัวเล็กตัวใหญ่นะคะกำลังนอนอยู่นะคะ
นี่คือเรื่องของงานของ ชาวราศีสิงห์
นี่เราป้อนแต่ตัวเล็กก่อนตัวเล็กไปแอบอะไรตรงนี้นะคะตัวเล็ก
ส่วนการเงินของชาวราศีสิงห์นะคะ วันนี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้าง
ชื่อให้ทายนะคะ เราไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ นี่เอามาป้อน เฮ้ยมันป้อนยังไงอะ ป้อนไงอ๋อนี่นะคะเห็นไหม เห็นเนาะ เราจะป้อนนี้นะ เบะ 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 โอเคน้องอิ่มแล้วนะคะ นี่น่าอิ่มมากเลย
การงานของชาวสิงห์ค่ะบางท่าน
ต่อไปตัวกลางนะคะตัวกลางก็จะกินเยอะกว่าตัว
เงินเยอะมากกว่าปีที่แล้ว
เล็กนะ
บางท่าน
มา
อยากจะได้อะไรที่สร้างได้นะคะอยากจะได้อะไรที่ตัวเองตั้งใจหวังเอาไว้เก็บเงินเพื่ออนาคตของตัวเองก็เป็นไปได้นะคะ
น่ากิน อิ่มแล้วนะคะ ไปนอน
แต่ว่า
ตัวใหญ่ของเรานะ
เป็นช่วงที่
คะ
คุณจะได้รับอะไรดีๆในเรื่องของการเงินนะคะใครรอเงิน
อู้ใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลยนะคะ
จากสิ่งใด
อิ่มใช่ไหม
ใครรอเงินจากการลงทุนลงทุน
นี่นะคะ
ต่างๆนานานะคะ กล่าวไว้ว่าเงิน
อิ่มแหละ
มันอาจจะเป็นยาพิษต่อตัวเอง จะเป็นเรื่องการสะสมก็ได้นะคะ
โอเคนะคะเราก็ได้ป้อนน้องๆ 3คนไปแล้วนะคะ
ในช่วงเวลาที่เราเชื่อว่าคุณน่าจะ
เราก็จะขอเพียงจบแค่เท่านี้นะคะและพบกันใหม่ค่ะ
ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน
สวัสดีค่ะ
เรื่องของการเงินขยับ